3. ปฐมอาชานิยสูตร ว่าด้วย องค์ประกอบของม้าอาชาไนยสูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชา ประกอบด้วยองค์6ประการ เป็นม้าควรแก่พระราชา ควรเป็นม้าต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ องค์6ประการอะไรบ้าง คือ ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาในโลกนี้ 1. เป็นสัตว์อดทนต่อรูป 2. เป็นสัตว์อดทนต่อเสียง 3. เป็นสัตว์อดทนต่อกลิ่น 4. เป็นสัตว์อดทนต่อรส 5. เป็นสัตว์อดทนต่อโผฏฐัพพะ 6. เป็นสัตว์สมบูรณ์ด้วยสี ภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชา ประกอบด้วยองค์6ประการนี้แล เป็นม้าควรแก่พระราชา ควรเป็นม้าต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึง เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ธรรม6ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้อดทนต่อรูป 2. เป็นผู้อดทนต่อเสียง 3. เป็นผู้อดทนต่อกลิ่น 4. เป็นผู้อดทนต่อรส 5. เป็นผู้อดทนต่อโผฏฐัพพะ 6. เป็นผู้อดทนต่อธรรมารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึง เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ปฐมอาชานิยสูตรที่5จบ